3 2 1สวัสดีครับ สวัสดีไปยังทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ กลับมาเจอกันกับเมนูนี้ครับ เมนูที่นำของที่ทานไม่หมดเมื่อเช้านี้ กลับมาทำในช่วงเย็น นี่ครับมีข้าวแล้วก็มีปลาส้มนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงมาดูกันครับกรรมวิธีเริ่มจากนี่เลย หั่นผักครับ หั่นผักที่เตรียมไว้ก็จะเป็นหอมแล้วก็ผักชีนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็หั่นเลยครับนี่ครับ เป็นสิ่งที่ผมถนัดเลยนะครับ เฮ้ยขอบอกครับ หั่นไปแล้วก็มีใบมะกรูดนะครับ เพิ่มความหอมเข้าไป นี่ครับ โอ้โหทำไงต่อไปเก็บสิครับ เอาลงไปในชามนะครับ แล้วก็มาแกะปลาส้มของเรานะครับ มาแกะเป็นชิ้นเล็กๆวันนี้ก็จริงๆก็มันจะมีขั้นตอนหนึ่งแต่พอดีหิวครับ หิวมากเลย ก็เลยเร่งรัดเร่งขั้นตอนทิ้งขั้นตอนนั้นไป เดี๋ยวมาเจอกันว่าหน้าตาเป็นยังไง เสร็จแล้วก็นำข้าวครับ นำข้าวที่กำลังจะทานไม่หมดนั่นแหละมาแป้ง <laughs> แป้งข้าวเจ้านะครับ สำหรับแป้งก็จะเป็นตัวที่ทำให้ตั้งปั้นเป็นรูปได้นะครับ จากนั้นก็นี่ครับ เครื่องปรุงที่ได้มาจากการทานไม่หมดของไอ้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ เอามาเพิ่มสี เพิ่มสีได้เนี่ยลองปั้นดูครับกับบอกตากล้องครับ <laughs> ก็คือลูกชายเอง ปั้นรูปได้แล้วครับ ไม่แตกก็พอนี่ครับ ชามนี้ก็ได้ประมาณ 1 2 3 4 5 6 ประมาณ10 ก้อนครับ 10 ลูก มาดูจุดเตาละเตาถ่านแล้วนี่แหละครับ เตาถ่านนี่แหละมันดีนะเชียว ดีสำหรับผมนี่แหละเทน้ำมันลงไป มันร้อนแล้วก็นี่ครับ ก็หย่อนลงไป หย่อนลงไปเสร็จเรียบร้อยครับ เอามันเดือด เราก็พลิกซะหน่อยครับ พลิกมาครับ พลิกมา ตักช้อนฟองทิ้งไปนะครับ ช้อนฟองทิ้งไปบ้าง แล้วก็กลับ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  ได้ที่แล้ว ตักขึ้น แล้วก็ตักขึ้นตักขึ้นตักอีกตักอีก จัดจานจัดจานจัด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 จานจัดจัดจัดจานโอ้โอ้ อือหืออือหือโอ้โห มา ชิม มาครับมาทานด้วยกันครับ โอ้ข้าวทอด ข้าวทอด เฮ้ย สุดๆขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ